ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Ballistic นะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ สำหรับผู้เล่นที่ชอบรีไอดีนะ ก็สามารถรีได้นะ ก็ ที่เขารีไอดีกันเขาจะหาเป็นอาวุธซะมากกว่า ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้ารีคือไม่ใช่รีในนี้นะ เพราะว่า <laughs> อัตราส่วนเริ่มต้นน่ะไม่มีคำว่าตำนานกับไม่มีมหากาพย์เลย มันต้องเล่นไปประมาณ หลายวันอะ ถ้าให้แนะนำก็ประมาณนี่แหละ มันต้องเล่นสักพักถึงได้อันนี้มา โชคดีคี ได้ประมาณเก้าอันมั้ง แล้วก็ซื้อ อีกสักสองร้อยเป็นสิบอันก็สุ่มหาไปเลย อัตราส่วนมันมีไง ไม่เหมือนไออันเมื่อกี้ไง อันนี้มันให้ทั้งมหากาพย์กับตำนานด้วย ส่วนการ หาเพชร เพชรควรไปซื้ออะไรบ้างอะไรพวกนี้นะ ผมจะไม่นำตอนนี้เลย ก็คือ เพชรนะสามารถหาได้จากการนี่แหละ สุ่มมหากาพย์แล้วจะสุ่มได้เพชร ไม่พอเวลาเราลงแรงนะ ถ้าเราถึงขั้นที่มันกำหนดไว้แล้วก็จะได้เพชรมา แล้วก็ได้เพชรจากนี้เลยฟาร์ม ตามลำดับเลเวลของมัน ก็ได้เพชรง่ายอยู่ นี่อย่างทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ได้เพชรนู่นนี่นั่น ส่วนต่อมาก็เป็นของ ผู้เล่นใหม่ควรลงดันอะไรบ้างก็ลงให้หมดเลยนะ ศึก ศึก ศึกชิงอันดับก็สิบครั้ง แข่งแต้มก็สิบครั้งไปเลย แล้วก็ลงดันก็นี่ไง ดันแรกเนี่ย ดันแรกจะเพิ่มเลเวลประมาณสี่ร้อยมั่ง ห้า ตอนดันสิบนะ ลงลงไปเลย ให้ครบปุ๊บมันก็ซื้อสายฟ้าเพิ่ม ไม่ต้องห่วงเพชรนะ เพชรเอาไว้ซื้อสายฟ้าอะไรพวกนี้ก็พอ ส่วนใครที่เลเวลเกินยี่สิบกว่าก็ ลงนี้ได้ หาคนแบกได้ เกมนี้ก็จะหาคนแบกยากหน่อย <laughs> เพราะบางคนก็ไม่ ไม่ว่างไง อย่างใครที่ประมาณเวลห้าสิบแล้วนะ ก็สามารถลงนี้ได้เลย หิมะเดือด ค่าพลังสักประมาณสี่หมื่นก็ สี่หมื่นนิดๆก็สามารถลงคนเดียวได้แล้วนะ แต่จะมัน แต่มันจะนานหน่อยไง ต้องหลบ skill อะไรพวกนี้ให้เป็นเด้อ ใครที่ลงครั้งแรกเนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงสีม่วงตัวแรกเลย ส่วนต่อมาก็จะเป็น หอคอยนี้ยังไม่พูดถึง ก็เป็นในกองทัพบุก ถ้าความยากระดับหนึ่งคือเพิ่ม เพิ่ม อี พี ตั้งหนึ่งพันเลยนะ ต้องลงต้องลงใน อี พี เยอะมาก ส่วนนี้ต้องเลเวลห้าสิบก่อนถึงจะเปิด อีกนานอยู่ กว่าผู้เล่นจะเปิดได้ เพราะมันแจกชิ้นส่วนของนี่ไง ผสมไอเทมสีทอง คร่าวๆก็ประมาณนี้นะส่วนอาวุธก็แล้วแต่คนจะเล่นอ่ะ สำหรับผมก็ไว้ลงดัน เล่นฮีโร่เจาะดินตก ตก map แล้วก็ผมชอบเล่นอันนี้ อันนี้ก็ดีนะ มี skill ทำให้ เกราะแตก แล้วก็ ulti ก็คล้ายๆกับอันนี้แหละ ถือว่าแรงมาก ส่วนบางคนก็ชอบใช้ธนูกันนะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับ ว่าจะเล่นอะไรบ้างก็ set skill ได้เลยตรงนี้ กว่าจะเซตกว่าจะเปิดได้ตามนี้ก็เราเราต้องเล่นตามประมาณประมาณตามเลเวลที่มันกำหนดนะ ถึงจะเปิดได้หมดอะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะ ก็ผมลืมส่วนนี้ ก็ในนี้ก็มีให้เก็บเลเวลนะ ก็ quest จตุจักรเนี่ย ลงสิบทำภารกิจสิบครั้งก็ได้ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี แล้ว ถือว่าได้เยอะ ห้าพันต่อเลเวลก็คือเออได้ประมาณเลเวลสองเลเวลแหละมั้ง ช่วงประมาณเลเวลน้อยๆของเราประมาณสิบต้นๆก็ได้สักเลเวลสองเลเวลละ เร่งเลเวลเรื่อยๆเลย ก็อย่าลืมมันลงไอ้พวกจำลองการต่อสู้โจมตีทางโลกอะไรพวกนี้ด้วย มันให้ของ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย คลิปนี้ผมมาแนะนำผู้เล่นใหม่ก่อนนะ